ตอนนี้มีอีกกิจกรรมของเยาวชนมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือการให้ตระหนักเรื่องคุณค่าของข้าวผ่านการเขียนเรียงความชิงแชมป์ประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ กับหัวข้อข้าวไทยเด็กไทยนะคะ แต่ว่ามีกฎอยู่นิดนึงก็คือคณะกรรมการนั้นเน้นว่าต้องเขียนด้วยลายมือของตัวเองเท่านั้นค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์และยังเป็นกวีซีไรต์ใน
ข้าวทุกคำน้ำทุกหยดคือรสแท้ ไทยคือแม่แผ่นดินถิ่นก่อนเก่า เด็กคือโลกต้องดูแลมาแต่เยาว์ไทยจะเลี้ยงโลกเราด้วยข้าวไทย กระทู้กลอนข้าวไทยเด็กไทย ที่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์แต่งขึ้นสดๆ เขียนลงบนพื้นผ้าใบ แม้จะเป็นเพียงบทกลอนสั้นๆ หากแต่สะท้อนวิถีชีวิตความผูกพันของคนไทยต่อข้าวที่มีมาอย่างช้านาน เป็นตัวอย่างคำกลอนที่ชวนเยาวชน ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าประกวดเรียงความในโครงการข้าวไทยเด็กไทย
เพราะฉะนั้น วัฒนธรรมอย่างนี้
โดยเยาวชนที่เข้าร่วมแข่งขันต้องถ่ายทอดงานเขียนด้วยลายมือที่บรรจง
ไม่ค่อยมี ท่าน เลี้ยงข้าวเย็น คือเด็กได้รู้เรื่องข้าว เพราะนอกจากกินข้าวเราจะได้รู้ว่า เบื้องหลังและคุณค่าของข้าวมีอะไรบ้าง มันผูกพันกับ ชีวิต กับ สังคมกับฤดูกาลหรือกับโลกอย่างไรนะอีกประการหนึ่งก็คือ ได้รู้จัก คิดแล้วก็เขียน ได้เขียน เพราะเด็กทุกวันนี้ประสบการณ์ในการเขียนมีน้อย
ขณะนี้เนี่ย คนไทยกำลังเขียน น้อยลงทุกที เพราะว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาให้กด และการกดเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเขียนให้สั้น แล้วก็ได้ใจความที่ผิดเพี้ยน แต่การเขียนเนี่ยมันจะทำให้ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาความรู้สึกนึกคิด ออกมา ผ่านผัสสะของเรา
ไม่เพียงต้องการให้เยาวชนเรียนรู้ความเป็นมา คุณค่าของข้าว และถ่ายทอดผ่านภาษาไทย ยังหวังให้เยาวชนเติบโตอย่างมีจิตสำนึกในคุณค่าของอาหารที่เลี้ยงคนทั้งแผ่นดิน เยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกในรอบแรก จะได้รับประสบการณ์เรียนรู้ เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับข้าว เพื่อนำไปสร้างสรรค์ผลงานเรียงความในรอบตัดสิน ส่งผลงานได้จนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้